ฮอตบ้านเราด้วยพวกเจ้าด้วยในทีมโอร์เทนกาเฟ่แคนาเดียนมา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 สวัสดีครับเ,เพื่อนสบายดีเหรอฝนตกอีกแล้วโอ้โหนะฝนตกแล้วเด้อ สบายดีสบายดีสบายกาแฟกันเด้อโอเคมาตามมาดูสบายดีสบายดีสภามูคู่ไปซื้อกาแฟนเด้อสบายดีครับเพื่อนๆจะพาไปซื้อกาแฟนะครับมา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 สภาไปเอ,อาอาไทยแกมีสานแกมลาวเด้อเอฟซี FC, บางคนก็นบม่เข้าใจ ไม่ต้องโลกสวยนะครับเพาต้องโลกสวยบอไปเโลย In English บ้าภาษาอังกฤษพร้อมก็ FC มันมีหลายเดย I'm gonna I'm gonna go to Dunkin Donut s today Let's go get some coffee สบายดีสบายดีมันนี่กับฝนตกเนาะฝนตกฝนตกยามฝนเลย ต้นไม้ก็เขียวงามดีอโอ้ข้างนานา white rose กุหลาบขาวโอ้ข้างกษตาเจ้าปลูกเนาะอยู่ข้างครัวมือนี่ก็วัดคร christian ทางน้ำบริเขาไปจนถึงซีวิสถนนซีวิสโรดเนาะ ก,กโนโนิน,อนมอสมบกดาโน่เพื่อนๆกินไหมครับมบกดาโน่ Let's make a right hand turn right here Okay ไม่นี่ครับวันพฤลือหัดสบายดี วันมหะหัดแล้วเมื่อวันที่สี่กับกิตา,าลานสาวอยูุราอ่า t ท r n ์นไฟห้าปีเราได้โอ้ยไวขนาดเวลาเนี่ไปไวขนาดพวกเจ้าเอ้ยไปไวไปไวไปไวชีวิตโคตรสัน้นเนะาะมันั่นคนเนะี่ยังขี่หูสามานกันอยู่ She with cold sun. Rock gun, hang gun. My lord, Love one another, okay? No hate. Life is too short. Okay? Okay, it's a bad thing. Okay. มันเมื่อนด้กะกะลอนหนึ่งซองดอนแปนดสิบสามเซนบบแพงปันใดกะแพงยืนแต่ว่าบบปันใดโอเคปเปากาแฟ่กนปนันใดบุรุษไปรอกดังกันโดนัทจะไปเทมโกเทนซะฝนตกแดดออกนกกระจอกเข้ารังแม่ไม้ใส่เสื้อ พอเรือไปดูดังแมนสันโบออ้อมฝ <c oughs> นตกในปาะากะยาผู้เจ้าคานขับรถ <c oughs> เออ Diktok, no? mm. tiktok, tiktok. TikTok. TikTok, TikTok. <coughs> เ,เขียวไปได้ไฟเขียวไฟแดงผ่าไฟแดงยังฝนตกในแต่หาการกรบราชการเนาะเนาะ าการกบการเขียดยอยู่เมริกาเนี่ยไปก้านไปการอยางลงไปกาน,นกบก้านกบการเขียด พามาขับรถฝนตกนะครับวันนี้พาม,มาซื้อกาแฟเนาะแต่วงมวงามไปะไหนเพราะว่ามันนี้มนฝนตกนะมันจะมนม,นมืดท้องฟ้ามืดครึมอ้าวไอ้นี่มาจอดอยู่ที่นี่ได้ไงวะ

Noise, right now? It's okay, no prop, no pump. How can I All right, can I get a medium double double, please? One ninety. One ninety. A dollar and ninety cents. One ninety. What it? โอเค190 190อ่าอันนี้เนาะยอสแบงเนาะพลัสติกพลัสติกใช้ได้ There you. go. that Thank you. Can I just leave? Can I just leave? Thank you. อันนี้เอามาใส่พอมันห้อนค่อยในเซนเซทีฟเด้ซีก็จะเอามาให้กขาเจ้าบอลสไลปใส่แล้วเอากระบอกมันมาใส่กระบอกนี่นี่ให้บอกวันนี้มันกระบร้อนมาไงอันนี้ทีมโวเชนกาแฟแคดเดียนแซ่บความมักนี่ทีมโฮเช่น โอเคกลับบ้านได้ป่ะนี่กลับบ้านไปเดิมกาแฟกินข้าวแล้วก็แล้วก็วกออกมาใหม่เสียงดังติ๊ดตินะมาเตือนให้เราใส่เข็มคัดติ๊ดติ๊ดนะนะ <c oughs> จะรู้แหละแล้วเนาะพวกวนะเจ้าเนาะเมาไปซื้อคอยกับฝอยไปเรื่อยๆถ้าไม่ฝอยก็ไม่สนุกนะครับ บ่าก็บ,บมวลพพกเจาเอ,อ้ย Cotta k คีบ on talking to uh, keep you guys entertained Working on my new songs covid 1 9 n e e กำลังงานอาเขียนเพลงใหม่ covid 1 9 n e โอ้ตัวนี้นี่ heavy metal 8 0 s โอ้สุดยอด <laughs> covid 1 9 n e t e e n ก็สิออนา่าระบาดอยู่เมกาใกล้สิม,มดเลยดิ <laughs> USA is starting to open up, so my next concert it's in October, October twenty third in uh, Virginia. My dear, you're in Thailand, ผมจะแถมเบียร์เลี้ยวให้สักสองขวดมาเลยมาเลยเป็นเพื่อนม,มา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 มมวนน้ำกันอยู่ฟลอยด์ได้ก็เจ้ากัน ไฮปาร์ตี้เลยเด้แต่ว่ายู่วในเทนเนสซีมูมันว่านะขาจรายังบอกไฮพาร์ตี้เธออ่าท้ายเดือนนี้ขาจ,าจะจะไฮปาร์ตี้โอเคครับอ่าู้ฝนตกฝนตกฝนตกอาแล้วมาอ่าเจอกันใหม่เนาะอ่า で。Yeah.